เนี่ยมัน เล่น
French French Bulldog นะ
บูลด็อก
ไอ้ French French
เอ้ยบูลลี่
บูลด็อกปกติ
ไม่ใช่
บูลลี่
บูลลี่เออบูลลี่บูล
มันดุไม่ใช่เหรอ
นี่
ลี่บูลลี่
ไอ้ไอ้ไอ้พิทบูเนี่ยมันมันดุ
บูลลี่ไง
อ๋อไอ้นั้นพิทบูไอ้นั้นพิทบูเออ
แต่ว่าอันนี้ พิทบูนี่เป็นบูลลี่
ว่าไงบูลลี่เหรอว่าไงว่าไงว่าไงลูก
ใจดีอันนี้อันนี้ใจดี
น่ารักจริง
ว่าไงจ๊ะแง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 ะ
ฟันเริ่มขึ้น
ครับฟันมันพอได้งับเขาเนี่ยมันแบบจะเล่นด้วย
คัน
คันฟันนะ
คันเขี้ยวสิท่าใช่ไหมคันเขี้ยว
ครับใช่เนี่ย
อืม
ใช่ไหมหืมว่าไงเธอ
มันรู้นะเป็นญาติ
เออ
รู้เรื่องดูดูอืมเออ
มาเดินไปหลบอยู่เออพอเรียกมา
เดินไปหลบ
มันชอบไปนอนตรงที่เย็นๆนะครับ
ไม่งับไม่
อ่า
มันไม่เอานี่ไม่เอา
งับ มันงับเล่นรู้ว่างับเล่น
ไม่งับ
เขา
อืม
เล่นครับแต่เล่น
กำลัง
อืม
ด้วย
คัน
อืม
เล่นด้วย
เขี้ยวไงคันเขี้ยว
ไม่เอา
อย่างงับนะ
ฟันเพิ่งขึ้น
ตีนะเนี่ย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 ไงเนี่ย
ไม่ตีไม่ตีงับเล่นงับเล่น
รู้เรื่องนะรู้เรื่อง
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อื
ฟันปากย่นก็เรียกพอดีก็เลย
ม
ถามบอกว่าไม่ไม่ไม่มีญาติที่นี่แล้วบอกก็หมอมีเมียเอาเรียกมาหาที่ผมพาใกล้ๆบ้านผมเอง
ใกล้ๆกัน
ที่บ้านน่ะอยู่หลังหัวเจ
บอกว่า มีแต่